เฮ้ยเห็นแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ด่า
เฮ้ย
พี่ชูอยู่ที่วะ
เดี๋ยวจัดดู
เนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูสู้ว่าบอลเฮ้ย
มานี่มานี่อาจารย์ดู ถอยก่อนถอยก่อน
หลอกล่อมันดิหลอกล่อดิ
เฮ้ยมา
หลอกล่อไปดับเทียนมันนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวไปทำลายพิธีมันนะ
เอาเลย
อาจารย์ดู
เฮ้ย
เฮ้ย
มานี่
เนี่ย
มา มาหานี่เร็ว
เฮ้ยโบ
ไปดับให้ได้นะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับเชนคนหลังข่าวนะครับ ซึ่งช่วงเวลาที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็ได้ไปฝั่งพม่านะครับซึ่งผมไปเรียนวิชาอาคมกับอาจารย์ของอาจารย์ดูมานะครับซึ่งที่ผมไปเรียนมานะมี ฝั่งพม่ากับฝั่งเขมรนะครับซึ่งอาจารย์ดูแนะนำผมมาว่าให้ไปเรียนวิชาอาคมกับอาจารย์ของอาจารย์ดูซึ่งที่ผมไม่ได้ลงคลิปนั้นต้องขอโทษพี่ FC ทุกคนด้วยนะครับเพราะผมจำเป็นที่ต้องไปเรียนวิชาอาคมนะครับเพราะ ผมเคยไปสำรวจถ้ำแล้วผมหายใจไม่ออกผมก็ต้องไปรักษาตัวด้วยไปเรียนวิชาอาคมด้วยนะครับเลยต้องใช้เวลา รักษาตัวกับเรียนวิชาอาคมก็ต้องใช้เวลาเกือบอาทิตย์ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนั้นต้องขอโทษพี่ FC ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะอยากจะมาร่วมพิสูจน์กับอาจารย์ดูที่ป่าช้ากะเหรี่ยงที่อาจารย์ดูเจอชายปริศนานะครับซึ่งวันเนี้ย ผมก็อยากจะลองดูนะครับว่าผมไปเรียนวิชาอาคมแล้วผมอยากจะมา ลองดูว่าจะเจอชายปริศนานะครับซึ่งผมจะลองใช้วิชาอาคมที่ผมได้จากอาจารย์ของอาจารย์ดูอีกทีนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับซึ่งผมก็ได้มากับอาจารย์ดูครับนี่ครับ
ก็ครับสวัสดีพี่ FC ทุกคนด้วยครับผมเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชนคนหลังข่าวความจริงต้องเป็นความจริงแน่ๆทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็ได้ของดีเชนหลังข่าวเนี่ยที่หายไป 2-3 อาทิตย์เนี่ยทุกคน เพราะว่า ถ้าจะล่าท้าผีหรือว่าล่าพวกอะไรนะเราต้องมีของดีติดตัวแล้วซึ่งตอนนี้เชนเนี่ย ดูลูกกระตายอย่างกับยังเหลืองอย่างกับ ยังไม่เคย หายดีใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ากลัวช่องเขาจะหายหรือว่า PPSC จะไม่ติดตามนะ
ครับ
แล้วก็ในค่ำคืนเนี้ยผมจะไม่เอาวิชาที่อาจารย์ให้ผมมานะเพราะ อาจารย์จะรักจริงหรือไม่รักจริงผมก็ไม่รู้ความจริงของเราต้องเป็นความจริงนะเพราะอาจารย์บางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าถ่ายทอดวิชาแบบอย่างนู้นอย่างนี้กลัวว่าเชนอย่างนู้นอย่างนี้แต่ผมว่าอาจารย์ที่ผมแนะนำเนี่ยบอกว่าคนชื่ออาจารย์ดุกเนี่ย ให้เชนไปหาอาจารย์เนี่ยผมก็จดชื่อจดลายปุ๊บบ้านเขาอยู่ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวเชนเขาไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนได้อาจารย์มา8อาจารย์แล้วนะ
ครับ
ก่อนที่จะได้มาที่เขาหายไปนี่คือว่าไปตามหาอาจารย์นะแต่ว่า ถามว่าหาง่ายไหมไม่ง่ายทุกคน
ครับ
เพราะต้องเสียค่ารถค่าอะไรแต่ว่า และในค่ำคืนนี้ผมจะให้เชนเราหลังข่าวเนี่ย ใช้วิชาที่อาจารย์ให้มาให้หมดเลยคาถาปิดตาไม่ว่ากาถาปิดตากาถาบางตาแบบ ไม่รู้ว่า ทุกอย่างอะเอาในเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยว
เราไป
ลองดูคาถาของอาจารย์อันดับแรกลองดูคาถาปิดตาก่อนเลยนะ
ใช่
จำได้ปะ
จำได้อยู่
โอเคครับทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาในค่ำคืนนี้เราต้อง ไปกันดีกว่า
ไปครับ
พี่
ไปครับ
อยู่ฝั่งนู้นนะ
ซึ่งตอนนี้ผมก็ตามอาจารย์ลุงมาเรียบร้อยครับผมอยากจะไปพิสูจน์ดูนะครับว่าชายปริศนาเนี่ย ที่ ใช้วิชาอาคมใส่ชาวบ้านนะครับผมก็อยากจะลองมาพิสูจน์ดูครับผมจะลองใช้วิชาอาคมที่ผมเรียนรู้จากอาจารย์เนี่ยผมจะลองมาพิสูจน์ดูว่าจะเจอกับ วิชาอาคมเนี่ย จะยังไงก็ต้อง เสียงได้ยินเสียงไหมครับพี่ทุกคน นะครับ อะไรอาจารย์นุ นี่นะครับ
เสียงอะไรวะ ไป
ได้ยินเสียงไหมไม่ทราบ
ได้ยินเสียง
เสียงอยู่ฝั่งนู้นครับพี่ทุกคนเดี๋ยวก็จะเจอกันเลยนะครับใช่ยังไง
แล้ว เข้าทางไหนวะ ทางนี้ก่อน ทางรอบๆขึ้นมาครับ ต้องลงรถ ป่าช้ากะเหรี่ยง มีต้นหวายด้วย รอบแล้วทุกคนเคยมาตรงน้องหมาเนี่ย
ตรงไหนครับอาจารย์ดู
ผมได้ เราได้ของดีจากตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ผมไม่รู้ว่าเขาคือว่า เขาเป็นพวกสับมันเริ่มมาเฝ้าป่าช้านะผม เอาของดีมาแลกกับเขานะ แต่ว่าของนั้นไม่รู้ว่าใช้เกี่ยวกับอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พอให้เขาล่าสุดนี้ เดี๋ยว มันด้วยนะทุกคน เงียบนะ เงียบจริง ถ้าเจอเนี่ยเชิญ
ครับ
ลองดูคาถาปิดตาก่อนเลยนะ
ครับผมเดี๋ยวผมใช้คาถาปิดตาก่อนครับผมเจออะไรสักอย่างนะครับ
หรือว่าเรามีของดีกันทั้งสองคนนี้เขาอาจจะกลัวเราหรือเปล่า
ใช่ดิ เฮ้ยได้ยินเสียงไหม นั่นนั่น
เสียงเหมือนเดียว
นั่นนั่นอาจารย์ดู นั่น
เสียงเหมือนเด็กคุยกันด้วย
ใช่ใช่ใช่อาจารย์
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอาจารย์ให้ของดีแล้ว อย่าไปกลัวสิ่งนี้นะ ประมาณแค่เสียงนี้นะอย่าไปกลัว ถ้ากลัวเนี่ยรู้ป่ะบอกไปเนี่ย ก็ตื่นแล้วก็แตกเลย จับอันนี้เป็นบ้าได้นะ ได้ข่าวว่าเก่งนะเก่งหนาใช่ไหม แล้วอยู่ไหนอะ ไปเหยียบโดนหลุมคืนด้วย ไม่รู้ว่าขอโทษขออภัยป้าป้าน้าอาด้วยครับผม
อาจารย์ดูฟังดีๆ
ถ้าเกิดว่าเหยียบโดนหลุมก็
นั่นได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงของฝั่งนู้น ทางนู้นนะครับเสียงทางนู้นครับ นั่น
แล้วก็เสียงฝั่งนี้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เช่น เฮ้ย
อาจารย์ดูไฟอะไรนั่นนะ
อะไรไหนไหน
ไฟอะไรนั่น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 
ไหน
นั่นไง ไปดูดิไปดู
เฮ้ยเฮ้ยนี่ทุกคนเห็นไหมเฮ้ยเรามาเมื่อกี้ไม่เจอดู
ไม่เจอครับ
เฮ้ยแล้วไฟมันปิดข้างหลังเราได้ไงวะ
ไปดูใกล้ไป
ไม่กลัวไม่กลัว มาใกล้ๆมาใกล้ๆอย่าไปกลัวได้ของดีแล้วอย่าไปกลัว คนมันอยู่ในป่านู่น
ใกล้ๆไหมอาจารย์ดู
เฮ้ย นั่นๆรู้แล้วรู้แล้วมารู้แล้ว มาทำอะไรอะ รอบที่แล้วให้ของดีเนี่ยแลกกันแล้ว ทำไม อุตส่าห์ให้ของดีคิดว่าเป็นคนเฝ้าอย่างนู้นอย่างนี้ ดูดิตัว แต่เดี๋ยวได้ของดีที่ผมมาได้กับน้องนานะผมยกให้เขาดูใส่กระถางไว้ การนี้ของที่อาจารย์ให้ลองดู
ถือ
ลองดู คาถาที่อาจารย์ให้อะ ปิดตาเลยให้เขามองเราไม่เห็น ตอนนี้เขามองเราไม่เห็นนะ ปิดไฟดิปิดไฟ เขามองเราไม่เห็นมันเดินมาแล้วทุกคนอยู่นี่อยู่กับที่อยู่กับที่
ไม่อาจารย์ดูไม่ต้อง
ลงไปเลยฮะ สมอง ตาฮะ ทุกคนบอกเนี่ยผมบอกเราไปนะ คาถาปิดตาของอาจารย์
ช่วยที่วะ
อาจารย์เชนคนหลังเขาใช้คาถานะเปิดน่าจะเปิดตา
โอ้โห
เขาน่าจะเห็น เขาใช้คาถา เขากำลังเปิดตาอยู่นะทุกคน เขาน่าจะเห็นเรานะ มันใช้คาถา เสียงใครอยู่ข้างหลังไม่รู้ โดนดวงวิญญาณไล่วะ เฮ้ยเขาเห็นเราแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุดาฮะเฮ้ย
เฮ้ย
พี่ชูอยู่ที่วะ
เดี๋ยวจัดดู
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมาเนี่ย เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวกูสู้วับบอลเฮ้ยอุ้ย
มานี่อาจารย์ดู ถอยก่อนถอยก่อน
หลอกล่อมันดิหลอกล่อดิเฮ้ยมาหลอกล่อไปดับเทียนมันนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวไปทำลายพิธีมันนะ
ยาวเลย
อาจารย์ดู
เฮ้ย
เฮ้ย
มานี่ เนี่ย มาหานี่เร็ว
เฮ้ยโบ
ไปดับให้ได้นะ บัวเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะครับ
เฮ้ย
ผมจะไปทำลายพิธีดับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเร็ว
เฮ้ย
ระวัง จับมัน
เอาแล้วหาไม้มาให้ผม
เฮ้ยทำไมมันโคตรหลายคนเลยวะ
อาจารย์ดูไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผม
เฮ้ยเรามาดีนะเฮ้ย เรามาดีนะ
เอาดิ
มาดูนะมานะ เรามาดีนะ เดี๋ยวใช้คาถาเช่น
ใช้คาถา
คาถาที่อาจารย์ให้ลองดู
เอามีดมาเอามีดมาเอามีดมา
คาถา
เฮ้ย
คาถาที่อาจารย์ให้
ทุกคนเอาเดี๋ยวขี้ยอ
เดี๋ยวแป๊บ
อาจารย์ดูโดนแล้วโดนแล้วตามมันตามมัน ตามมัน ตามมัน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว่าง อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปมันโดนมันโดนมันโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว ทุกคน ว่าพม่านี่ผม ถามว่าเกลียดไม่เกลียดมากเลยเนี่ย
อาจารย์ดู ถือนี้เดี๋ยวผมจะเสกใบไม้ก่อนนะครับ
เสร็จไปไหม ที่อาจารย์ให้มา งัดออกมาให้หมดเช่น ลองดู เขาใช้คาถาแล้ว
เช็คไว้ก่อน เช็คไว้ นี่มันแข็งแรงมันแข็งอาจจะ
เจ็บละเจ็บละ เจ็บละ
เดี๋ยวอาจารย์ดูโดยอีกทีนึง อาจารย์มันเก่งกล้ามาก เช็คไว้ก่อนเช็คไว้ โดนแล้วอาจารย์ดูเอาโดนแล้วตามมัน
อย่าไปอันอย่าไปอัน
ตามมัน ตามมันตามมัน อยู่ไหน ต้องทำพิธี
ว้ายเฮ้ยช่วยพี่นะเฮ้ย ฮะ มา อย่านะอย่านะ ภาษาพม่าก็ผมคุยไม่ได้นะ ภาษาไทยเขาก็ฟังไม่ออก
เขาบอกว่าวิชาเขาแข็งแรงมากนะครับ พี่เว้ยพี่เว้ย
เอา เราไม่กลัวนะ ไม่เป็นไรเห็น คาถาที่อาจารย์ให้มา ลองดู
เฮ้ย
ว่าง
เฮ้ย
ดูดิ
ต้องทำลายพิธีมันก่อนพิธีมันดับหมดแล้ว
ดูนะ
ตอนนี้นะครับ
แล้วมันยังไงออกใกล้ๆอุ้ยหลุมไอ้ที่ยิงไอ้คมๆตรงนี้เห็นมาอยู่ข้างนี้เลย อย่าไปใกล้ อยู่นะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นู่น
อยู่นู้นอยู่นู้น
แต่เขาว่า ทำร้ายพวก น้องใช่ไหม ทำร้ายน้องของข้าใช่ไหมเองอะฮะ คืนนี้ จะเอามึงให้ได้เลยมันจะแค่ไหนวะมา หลอกพลัง เอาไม้เตรียมพร้อมดิเช่น
เอาดิ
พลังฟาดเลยฟาดฟาดได้สนุก
เออ
ฟาด
เฮ้ย
ฟาด
เฮ้ย
เออฟาดเลย
เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย จับมันจับมันอยู่ ชอบเรียนวิชาอาคมใส่ชาวบ้านใช่ไหม
เดี๋ยวจะถอนวิชาก่อน ถือ
สะกดจิตมาเลยสะกดจิตมาเลยจะดู ใช้ชาสะกดจิตเลย ทิ้งมีดมันเลย
อะไรครับทุกคนตอนนี้ ผมได้ถอนวิชาอาคมนะ เราจะกลายเป็นคนบ้าหรือเปล่าผมต้องมารักษาอีกรอบหนึ่งแน่ๆเลยทุกคน <coughs> คนที่แล้ว ไอ้หมอผีพม่าฝั่งโน้นอ่ะ ผมยังไม่ได้ไปรักษานะได้ข่าวว่าชาวบ้านเนี่ยตอนเนี้ย เขาให้ผมไปรักษาเขานะแต่ว่า ผมจะให้เขาเป็นอย่างนั้นก่อนเพราะว่าเขาเคยทำร้ายชาวบ้านแล้วก็ผมเกลียดที่ เล่นมนต์ดำไม่เท่าไหร่นะผมเกลียดที่ว่า เขาชอบเนี่ยทำให้ผู้หญิงหลงเสน่ห์เนี่ยผมโคตรเกลียดไอ้พวกหมอผีพวกนี้นะรักคนนี้ดีนะเขาไม่ ผมจะไม่ทำร้ายเขานะทุกคน เพราะแค่เขาน่าจะมาปกป้องป่าช้าหรือว่าเขากลายเป็นคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนไง แล้วก็ เราจะไม่ยุ่งกับเขานะทุกคน เพราะเราก็เห็นใจเขานะ เราถอนวิชาเขาจะบ้าวิชา อาคมหรือว่าอะไรหรือเปล่าเขาจะ ไม่มีอาจารย์แต่ว่าเขา ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะมีอาจารย์ฝั่ง พม่านะอาจารย์หมอใหญ่เนี่ยผมรู้ว่าเขาต้องกลับไปเอาของดีพระจันทร์เต็มดวงนะทุกคนและยิ่งใกล้สงกรานต์เนี่ยส่วนมากลูกศิษย์เนี่ย จะร้องขอไงว่าที่อาจารย์ให้มาเนี่ยแท้หรือเปล่าเนี่ยทุกคน เพราะ ไม่เป็นไรนะทุกคน ผมจะถอนวิชาอีกรอบนึงนะทุกคน มาจับหลังดิเชนจับหลังด้วยนะ ช่วยกัน จับหลังจับหลัง
อืม
หลังกูนี่หลังกูหลังกู
อ๋อโอเค
จับหลัง เรียบร้อย กลายเป็นคนดีนะ โอ้โหรู้สึกว่าการเป็นคนดียากว่ะ มือร้อนเลยทุกคน ทุกคนแล้วก็ยังกับดูเลยนะผมตีปุ๊บยังกับมีตัวหนังสืออะไรไม่รู้นะน่าจะ กามันจะเข้าถึงตัวผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เขียวออกมาเลยทุกคน นี่นะทุกคน ไม่เป็นไร
จะเอาไงดูจะดูอ่ะ
เราจะปล่อยไว้อย่างนี้เราจะไม่ทำร้ายเขานะทุกคน เพราะ อาจารย์ของผมเคยสอนกับน้องเช่นคนละเขาว่าเรามาปราบได้แต่อย่าไปคิดทำร้ายเขาอย่าไปฆ่าเขาอย่าไปทำเพราะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะลองดูวิชาคมที่อาจารย์ให้มาเนี่ย ว่ามันดีไหมพอลองขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่มีวิชาที่แก้กลับมาได้นะแต่สำหรับพ่อผมกับเชนคนนั้นเขาเนี่ย มีวิชาทั้ง แก้ได้แล้วก็ยิ่งอย่างกับแม่เบี้ยวนะทุกคน ลูกเบี้ยวแม่เบี้ยวใช่ไหม
ลูกเบี้ยวเอ้ยลูกแบ้
ลูกแก้
ลูกแก้
นั่นแหละที่เขาเรียกว่าลูกแก้นะทุกคนแต่ไม่เป็นไร เราจะปล่อยเขาไว้นี่เขาตื่นขึ้นมาเขาน่าจะ ไม่ไปหาอาจารย์คนนั้นเลยนะทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดู ใช้ปริศนาอีกครั้งหนึ่งอาจารย์ดู
แต่ว่า ถามว่าผมจะมาไหมผม จะไปตามล่าไอ้สมิงที่บ่อทรายที่น้องแฝดอะไรไปนะแต่ว่าน้องเขาไม่ได้มาชวนผมนะทุกคนผมก็ไม่ไปหานะเพราะว่าถ้าเดือดร้อนจำเป็นขึ้นมาจริงน้องแฝดต้องมาหาผมกับมิสเตอร์แฟรงค์นะแต่ก็ไม่เป็นไรผมมาปรับได้อีก ไอ้หมอผีแล้วนะทุกคน ทุกวันนี้หมอผีมันเยอะแยะไม่รู้ว่าหมอผีจริงหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรแต่รู้สึกว่าผมจับตัวเขานี่ดู มือผมเนี่ย
อืม
แต่ว่าทุกคนอาจจะมองเห็นว่าเนี่ยอย่างกับตัวหนังสืออะไรไม่รู้สักอย่างเขียวออกมานะ
อืม
วิชาคมอาจจะ
ดูแล้ว หมอผีคนนี้น่าจะมีวิชาคมแก่งกล้ามากอาจารย์ดู
น่าจะมีเยอะแล้วอาจารย์เขาได้ข่าวว่าอาจารย์ของเราได้เล่าจะ ผมเนี่ยต้องแพ้ อาจารย์อีกคนนะทุกคนผมทุกวันนี้ผมมาเนี่ยผมกลัวเหมือนกันนะเพราะอาจารย์ผมดูดวงให้ผมก่อนสงกรานต์เนี่ยอย่าไปทำอะไรโม้ๆซั่วๆนี่อันตรายนะเพราะจะมี เพราะหมอผีหรือว่าปลอมตัวเนี่ยมันไม่ใช่หมอผีนะเขาจะมีปืนจะยิงใส่ผมนะเขาบอกอาจารย์ผมเล่าให้ผมฟังว่าเขามีปืนนะ ไม่รู้ว่า โชคชะตาผม จะอันตรายกับผมเมื่อไหร่ผมไม่รู้นะทุกคนผมต้องขอโทษ PSC ด้วยครับผมในค่ำคืนนี้ผมต้องทิ้งเขาไว้ตรงนี้
ใช่
แล้วเราก็ จะไม่ทำร้ายเขานะเพราะ โชคชะตาบุญของเราเนี่ยมันต้องเข้าถึงตัวแล้วนะทุกคน
เราแค่มา
แค่มาช่วยนะทุกคนนี่
มาช่วยเป็นคนดีนะครับ ไม่ให้เล่นมนต์ดำใส่ชาวบ้านที่ผ่านไปมาที่ป่าช้าเก่าตรงนี้นะเพราะชาวบ้านก็เล่ากันมาว่า เจอชายมีวิชาอาคมชอบเล่นใส่ผู้หญิงเนี้ยอาจารย์ดู
นี่แหละแต่เนี่ยไอ้นี่ไม่ได้เล่นใส่วิชาอะไรนะครั้งแรก ผมมาเจอนะทุกคนเข้าไปดูในช่องของน้องนันท้าพิสูจน์นะ ของดีผมก็ได้มานะ แล้วก็คำมันแรกกับเราเนี่ย ผมคิดว่าเขาจะเป็นคนดีเฝ้าป่าช้าเนี่ยเขาต้องการแค่ของดีที่ไหนได้พอได้ของอย่างนั้นอ่ะแสดงว่าในป่าช้าเนี่ยมีของดีของแบบว่าเกี่ยวกับพวกอะไรไม่รู้เขาอาจจะลองดูเก็บไว้กับตัวเขากลายเป็นคนบ้าหรือเปล่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรทุกคนผมมาช่วยเขาไว้เรียบร้อยนะ
ครับ
แต่ว่า ผมจะไม่มาพิสูจน์แล้วนะ ต้องให้น้องนันหรือว่า เพจอื่นมาพิสูจน์ดู ไม่รู้ว่าเขาจะกลายเป็นคนยังไง ก็ไม่รู้เดี๋ยวผมจะมารักษานะ ถ้ากลายเป็นคนบ้าเล่ร่อน ก็ผมจะมารักษาทุกคน และในค่ำคืนนี้ เราต้องกลับกันดีกว่าทุกคน
ใช่ครับ
ผมไม่อยากจะเสียเวลากับ ไอ้คนที่เล่นมนต์ดุมมนต์ดำเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยนะแต่นี่ผมไม่เกลียดเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นเสน่ห์เกี่ยวกับพวกผู้หญิงหรือ เกี่ยวกับพวกผู้หญิงนะ ผมเลยไม่แค้นเขานะ เห็นละ
โอ้
เวลา ของเขาตัวเรื่องอะไร
ของเขา ไม่รู้เขามีวิชาอาคมมากอาจารย์ดู
ไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไรเราก็ได้เรียนวิชาอาคมจากอาจารย์ของอาจารย์ดูมาอีกทีหนึ่ง
ลองดู ทุกคนตอนนี้ก็เชนคนหลังข่าวก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะเพราะเขาได้ของดี กับอาจารย์ของอาจารย์โชมนะทุกคนแล้วก็ของเขาดีมากเลย เพียงแต่ใช้คาถาบางตาได้นะทุกคนก่อนจะได้นี้เราต้องใช้เวลาเยอะนะ
ใช่ครับ เอางี้เราจะปิดกล้องตรงนี้เลยไหมอาจารย์ดู
ต้องขอโทษPSC ด้วยครับผมถ้ากล้องดิ้นก็แต่ผมกำลังตามหาความจริงนะ ก็สวัสดี PSC ทุกคนด้วยครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ความจริงต้องเป็นความจริงทุกคน
ครับ
ซึ่งตอนนี้จมูกผมก็เริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทุกคนเห็นไหมเนี่ยตั้งแต่ผมไป ฝั่งนู้นมาโอ้โห อย่างกับโดนดักตีหรือว่าพวกหมอผีอะไรฝั่งนู้นนะแต่ผม แผลนี้ผมต้องชำระแต่ว่าพอเวลาผมมาทีไรนั้นเนี่ยมันเริ่มกลับมาแต่ว่าไปหาหมอหมอบอกว่าด้ามไม่หักนะทุกคน แต่ว่าผมก็ให้อาจารย์เป่ากระถาให้ผมเลยนะแต่ว่าช่วงนี้เจ็บไหมมันไม่เจ็บแล้วทุกคน และในค่ำคืนนี้ผมมีโอกาสดีมากได้มากับเชนคนหลังเขาเนี่ย
เขา
ซึ่ง ตอนเนี้ยในหมู่บ้านแล้วเนี่ยผมจะปรับไอ้พวกหมอผีให้สิ้นไปเลยในประเทศไทยก่อนนะทุกคนแล้วก็ฝั่งพม่าฝั่งกะเหรี่ยงแล้วก็ฝั่ง แถวนู้นนะแถวพวกขมุขเขมรนะผมก็อยากจะไปดูนะจะลองดูแต่ว่า มันไกลเหมือนกันค่ารถค่าอย่างนู้นอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาในค่ำคืนนี้ผมมาพิสูจน์ให้ PSC ได้รู้ความจริงอีกครั้งหนึ่งมากับเชนคนหลังเขา
ครับ
ให้เชนคนหลังเขาเนี่ย ข่าวนี้นะทุกคนให้เขาลองใช้คาถาปิดตาที่อาจารย์ให้มาไม่รู้ว่าได้เรื่องหรือเปล่าแต่ว่า ผมก็ท่องได้อยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้ท่องให้อาจารย์เชน ต้องเรียกว่าอาจารย์เชนแล้วนะทุกคนเพราะว่าเขาก่อนจะได้ของดีมาเขาไปหลายที่บัตรอาจารย์ก่อนจะได้มาไม่ใช่ง่ายนะก่อนที่เราจะฝากมาทีละคนเนี่ยเขาผมต้อง แล้วให้มาปุ๊บเนี่ยแบบว่าต้องจดชื่ออะไรปุ๊บเนี่ยมาจากอาจารย์ดุงอาจารย์ดุงเนี่ย ถึงกับเขาจะได้ของดีมาแล้วในค่ำคืนนี้เชนก็ลองดูของนะแล้วต่อไปเนี่ยเขาอาจจะไปล่าท้าพี่คนเดียวหรือว่าไปล่าสมิงไปอะไรไปคนเดียวก็ถือว่าเขามีวิชาคมแต่ว่าเขายังไม่ขาดอีกอย่างหนึ่งคือมีดที่อาจารย์ให้แต่ว่า ทุกวันนี้ อาจารย์จะให้มานะทุกคนเดียว อาจารย์ผมบอกว่าจะให้กลัวว่าเชนเนี่ยเขาจะเล่นโมโมซัวแบบ มันจะอันตรายนะเพราะถ้ามีดอาจารย์นี่คือไปทำร้ายอะไรไม่ได้มีดอาจารย์คือว่ามาเป็นมีดที่คนที่ตายแล้วผู้หญิงที่ตายท้องกลมเขาจะผ่าใช้มีดเล่มนี้แต่ว่าน้อยมากที่จะมีมีดเล่มนี้นะแต่ว่าเชนคนนั้นเขา อาจารย์กำลัง พิจารณาดูว่าจะให้เขาดีไม่ดีนะ ผมก็บอกว่าอย่าไปให้เพราะรอดูให้ ดีก่อนว่าที่อาจารย์ให้มาเนี่ยลองดูว่าใช้ทางที่ถูกต้องหรือเปล่ารักษาคืนหรือเปล่าแต่ว่าถ้ารักษาคืนเนี่ยให้ได้นะแต่ว่าหมอเนี่ยก่อนที่ เชนคนนั้นเขาจะไปเนี่ยเขาจะดูลายนิ้วมือก่อนว่าสมควรที่จะให้หรือเปล่าแต่ว่าใจเขารักแล้วก็เขาจะไม่ทำร้ายคืนจะช่วยคืนนะมึงกับผมได้บุญเอาในค่ำคืนนี้ผมกับเชนคนนั้นเขาก็ มาพิสูจน์เสร็จแล้วนะเราต้องขอลา PSC ทุกคนก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ